เรียบร้อยนะครับโอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้นะฮะมิกกี้เสกรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหลังของผมก่อนหน้านี้นะครับ Mercedes-Benz E300e คันนี้ก็คือทำการเคลือบแก้วใน step อัลฟากราฟีนไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็อยู่ได้วันหนึ่งเต็มๆเลยน้ำยาแข็งโป๊กกระโดกกระเดกนะครับแล้วก็ในส่วนของตอนนี้ที่เรากำลังทำอยู่คือการติดตั้งฟิล์มกันร้อน V-Kool นะครับติดถูกต้องไหมเนี่ยบานหน้า X40 รอบคัน X25 นะบานหน้าหลัง
หน้าหลัง X40 ใช่
X40 โอ เคนะครับ
เราตกใจว่าเข้า
แบงค์มองหน้าเลยทีเดียวนะฮะ X40 คือบานหน้าหลัง X40 แล้วก็4บานข้างๆคือ X25 นะครับก็จะเป็นสเปคที่ค่อนข้างติดกันเยอะนะผมบอกว่าสเปคนี้ติดกับ Mercedes-Benz เยอะมากนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยติดเกือบครบแล้วเหลือบานข้างๆกับบานหน้าเหรอบานหน้าบิดแล้ว
ประตูบานเดียวครับ
บานประตูบานเดียวนี่เหลือไว้ให้ผมดูใช่ไหมโอเคนะฮะพามาดูกันนะครับนี่นะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ขอบคุณวีคูวิภาวดีด้วยครับ ที่ให้ความสะดวกนะครับมาติดตั้งฟิล์มกันที่นี่ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะนี่คันนี้ติดฟิล์มจุดประสงค์ของการติดฟิล์มของลูกค้าเลยเขาบอกว่าลูกค้า ได้ฟิล์มแถมมาจากศูนย์นะครับเป็นฟิล์มที่ดีแหละนะครับแต่ลูกค้าบอกว่ามันมืดไปแล้วก็มันก็ดูมัวมัวขุ่นๆด้วยผมเข้าไปดูแล้วมันมัวมัวขุ่นๆจริงๆนะครับซึ่งจะบอกว่าวิสัยทัศน์ในการมองเห็นเนี่ยถ้ากระจกไม่ใสเนี่ยเหมือนเราเป็นต้อกระจกโดยที่เรายังไม่เป็นนะมันก็จะดูรู้สึกว่า ทำไมไม่สบายตาเลยวะอะไรเงี้ยแต่ว่าฟิล์มวีคูเนี่ยจุดเด่นของเขาเลยหนึ่งก็คือ เย็นใช่แต่ข้อ2อ่ะคือมันใสกว่ายี่ห้ออื่นนะครับผมบอกไว้เลยแล้วก็ ติดตั้งค่อนข้าง ถามว่ายากไหมถ้าคนติดวีคูตลอดทุกวันนี้ยากไหมครับ
รุ่นนี้ก็ไม่เท่าไหร่ครับพี่
รุ่นนี้ไม่เท่าไหร่รุ่นที่ติดยากคือรุ่นไหนครับ คุณแบงค์
เทสลาพี่
เทสลา
ครับ
อ๋อคือเทสลาติดยากเพราะว่ามันโค้งแล้วฟิล์มล่ะ
ฟิล์มก็วีคูครับถ้าตัวท็อปอะติดยาก
ติดยาก V-Kool ตัวท็อปจะติดยากคือตัว VK ทั้งหลายเพราะจะมีความหนาที่แตกต่างกับตัวพวกนี้อย่างรู้สึกได้เลยเหรอ รู้สึกได้เลยว่ามันแข็งกว่าเลยใช่ไหม
รู้สึกได้เลยครับ
มันหนา อันนี้แหละคือนี่คือช่างผู้ชำนาญงานนะครับไม่ต้องถามว่าติดมากี่คันเพราะว่าถามแล้วตอบไม่ได้เพราะจำไม่ได้จริงๆนะครับถามว่าหมื่นก็อาจจะถึงนะฮะแต่ถามว่าน้อยกว่าพันเนี่ยไม่มีทางจริงป่ะครับ
ครับผม
ถามว่าติดกี่คันพี่ต๊อกตอบได้ไหมไม่ได้
เป็นโอ้โหเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ
เฮ้ยแสนเลยเหรอจริงเหรอ
หลายปีแล้ว
พี่ติดมาตั้งแต่12เลยเหรอพี่
ใช่ครับ
เฮ้ยตอนนี้พี่สุดยอด
ไม่ได้เรียนหนังสือ
ไม่เฮ้ยถึงจะเรียนหนังสือพี่ก็ติดได้
ติดฟิล์มอย่างเดียวครับ
โอ้สุดยอดนะครับอันนี้คือ เป็นคำยืนยันนะฮะจากผู้ติดฟิล์มนะครับ
จบป .6 แล้ว
<laughs>
12 ปีติดฟิล์มแล้วผมเข้าวงการฟิล์ม
ติดฟิล์มมากี่คันแล้วเป็นแสนจริงเหรอพี่ หมื่นถึงปะ หมื่นนะเกินอยู่แล้วปะ
เกินครับเกิน
เพราะนั้นนะต่อไม่ได้จริงเพราะว่าเลยผมว่าถ้าพี่เลยหลักร้อยพี่ก็ไม่นับแล้วแหละเป็นผมผมก็ไม่ขี้เกียจนับแล้วเพราะยังไงมันก็เกินใช่ปะล่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปถามเจ๊ดีกว่านะฮะอันนี้คือความชำนาญของที่นี่นะครับแล้วว่าที่นี่ก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับของการติดฟิล์มวีคูลของประเทศไทยด้วยนะครับหลายปีซ้อนจนไม่อยากนับเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคนะโอเคสำหรับวันนี้ฟิล์ม ได้ติดแล้วนะครับพาไปดูอีกหนึ่งคันของพี่ปุ๊เหมือนกันรถคันเดียวกันเลยยี่ห้อเจ้าของเดียวกันเลยคันนี้เคลือบแก้วอัลฟากาฟีนติดฟิล์มวีคูลด้วยแต่ว่าคันนั้นใช้โปร 8,888 บาท ในการเคลือบแก้วรถยนต์ตอนนี้ได้เริ่มการติดตั้งแล้วนะครับขอบคุณวีคูลวิภาวดีด้วยครับขอบคุณมากครับ เสร็จสิ้นสวยงามนะพาไปดูอีกคันหนึ่งจากคันนั้นนะที่ลุยป่ามานะเป็นรถลุยป่าเป็นรถที่มีไว้ลุยป่าพาไปดูกันว่าตอนนี้รถลุยป่าพี่จะกล้าเอาไปลุยอีกไหมนะครับผมกล้าบอกเลยว่า สุดจริงนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับการทำงานนะครับรายละเอียดในการทำงานก็รู้ๆกันอยู่นะที่ร้านเราจะมีเพียง4ขั้นตอนในการเคลือบแก้วล้างให้สะอาดนะครับ ขัดให้เงา เคลือบให้มัน หลังจากเคลือบให้มันอบให้แห้งอบให้แข็งนั่นเองนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเคลือบนะครับเพราะว่าขั้นตอนการล้าง ขั้นตอนล้างมีอะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นเอายางมะตอยออกเอาคราบ ละอองสีออกเอาคราบอะไรต่างๆออกนี่อยู่ในขั้นตอนการล้างการลูบดินน้ำมันก็อยู่ในการล้างนะครับผมเรียกอยู่ในขั้นตอนเดียวการขัดไม่ว่าจะกี่เบอร์คันนี้หลายเบอร์มากนะครับ 4-5 เบอร์อ่ะคือ มีตั้งแต่เบอร์หยาบไปจนเบอร์ละเอียดนะครับรวมไปถึงขัดแล้วต้องอบด้วยนี่ก็อยู่ในขั้นตอนการขัดนะร้านอื่นผมไม่รู้ว่ามีเปล่าแต่ร้านผมอ่ะ ผมต้องอบก่อนอบหลังขัดอีกทีนึงเนี่ยถ้าเจอสภาพรถอย่างนี้ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการเคลือบเคลือบนี่คือที่ร้านผมจะเคลือบแบบทาหรือแบบฉาบนั่นเองเคลือบเสร็จอ่ะอันนี้ถือเวลาเคลือบมันไม่ยากแล้วเพราะว่าขั้นตอนที่สำคัญก็คือการล้างและการขัดเนี่ยผ่านไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้มาอยู่ในขั้นตอนการเคลือบซึ่งเคลือบเนี่ยเคลือบอะไรบ้างภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารล้อแม็กนะครับอันนี้ที่ท่านเห็นนะนี่คือโปร888หลายคนถามว่าเคลือบอะไรบ้าง เคลือบกี่ชิ้น ทำโปรอย่างนี้ขึ้นมาทีเนี่ย888ผมคงไม่ทำครึ่งคันนะฮะผมต้องทำเต็มคันและทำเต็มคันไม่ได้มันต้องทำทั้งคันนี่คือโปรโมชั่นนะครับคือสิ่งที่ลูกค้าที่ได้เป็นคำขอบคุณสำหรับลูกค้านะครับไม่ใช่ว่าทำโปร88งานทำรถครึ่งราคาทำให้ครึ่งคันลูกค้าไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะทำเต็มคันเหมือนเดิมนะครับทางทีมงานยังคงทำเหมือนเดิมนะครับลอกคราบที่กระจกเคลือบกระจกเคลือบล้อแม็ก เคลือบฝากระโปรงเคลือบผิวนะครับเคลือบภายในห้องเครื่องและห้องโดยสารห้องโดยสารพาไปดูกันนะครับทำเคลือบแก้วแล้วห้องโดยสารไม่สะอาดได้ไงนะครับ มีที่ไหนเขาทำอย่างนั้นกันบ้างนะครับเห็นไหมใช้ได้ไหมโอเคไหมอันนี้มันก็ต้องเบ็ดเสร็จเนาะโอเคเข้าใจนะครับโอเคพาไปดูกันหลังกล้องมั่งเพื่อความเงาที่ชัดเจนอย่างที่ผมบอกนะครับรอยไหนที่ลึกๆมากๆเนี่ยเราจะละเอาไว้อย่างคันนี้ผมเห็นร่องรอยของการลุยมานะครับนี่มีหนึ่งจึกนะครับข้างหลังมีอีกหนึ่งจึกนะครับดูดิ เนี่ยคือเป็นน่าจะถลอกเลยแหละไม่ได้แค่ธรรมดานะครับนี่โดนอะไรเสียดสีมาสักอย่างนะครับก็รอยพวกนี้เราไม่สามารถปกป้องได้ไม่สามารถแก้ไขได้เป็นเรื่องของอู่สีและก็เคลมประกันเอานะครับแต่ว่าตรงนี้เราสามารถ polishing หรือก็ detailing ให้มันดูใหม่ที่สุดเท่าที่จะใหม่ได้ก่อนที่เราจะเคลือบแก้วเข้าไปหลายๆคนเห็นเป็นพร้อมกันนะว่าคันนี้ก่อนหน้านี้หลายๆคนจะเห็นนะฮะว่าคันนี้เข้าป่ามาริ้วรอยอย่าบอกว่ารอยขนแมวเลยนะฮะขนช้างนะฮะขนช้างแอฟริกาด้วยนะครับเบลเลอร์เบอร์เทอร์เลยนะครับเยอะไปหมดนะครับต้องขันและอบถึงจะได้เคลือบนะครับอันนี้ทางทีมงานก็ยืนยันมาว่าไม่ธรรมดาตั้งแต่ทำ888มาคันนี้โหดสุดบอกเลยโหดสุดแล้วนะครับหลังจากนี้คงไม่โหดกว่านี้แล้วแหละอาจจะเจอใหญ่กว่านี้ <laughs> คือเบลเลอร์เลยครับก็มีที่จองมาตอนนี้มี5คันแล้วนะฮะ ล่าสุดเนี่ยจองมาหลังวันนี้นะครับมี5คันเรียบร้อยแล้วแล้วก็คือมี ที่ผม ระลึกได้นะฮะมี Sprinter มี Commuter มี HRV Honda HRV จะมาวันเสาร์นี้นะครับ มี Toyota Innova ของคุณพัฒน์แล้วก็ล่าสุด RX8 แต่งแบบ wide body เราได้เห็นแน่ๆครับโปร888 เพราะว่าทำไมถึงมั่นใจเพราะลูกค้ามัดจำเรียบร้อยถ้าคันไหนผมพูดมาเนี่ยแสดงว่าเขามัดจำและจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องตกใจว่าทำไมผมถึงกล้าพูดเพราะว่าลูกค้าจ่ายแล้วไม่ทำไม่เป็นไรนะฮะ ผมก็จะเก็บมัดจำไว้เอาไปทำบุญนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะมิกกี้เดี๋ยวรถสวยขอลาท่านผู้ชมกันไปก่อนวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆครับใครที่ได้โปร888ไปยินดีด้วยครับแล้วก็โปร888นี้จะหมดเพียงเที่ยงคืนนี้เท่านั้นนะครับอยากได้อยากทำมัดจำ 50% วันนี้สวัสดีครับ